อันนี้มีน้องคอมเมนต์ขอมานะ พี่เอคะสอนพับซองจดหมายที่มีรูปหัวใจหน่อยค่ะ ก็มีหลากหลายแบบนะ แต่แบบนี้พับง่ายมากๆเลย เราจะใช้กระดาษ A4 ในการพับ ขั้นตอนแรกให้พับมุมด้านล่างซ้ายขวาเข้ามาตรงกลาง พับเข้ามาในลักษณะนี้นะ อย่าลืมรีดกระดาษด้วยล่ะ เราก็จะได้รอยพับแบบนี้ ขั้นตอนที่ 2 ให้พับขอบกระดาษด้านล่างขึ้นไป จนถึงรอยพับที่เป็นจุดตัด แบบนี้ ขั้นตอนที่ 3 กลับด้านกระดาษ แล้วก็พับครึ่งกระดาษแบบนี้ ขั้นตอนที่ 4 เปิดกระดาษออกแบบนี้ แล้วก็พับมุมด้านซ้ายด้านขวาเข้าไปตรงกลาง ให้ถึงรอยพับพอดีนะ เราก็จะได้กระดาษในลักษณะนี้ จากนั้นก็กลับด้านกระดาษ ขั้นตอนที่ 5 ให้พับปลายแหลมด้านล่างขึ้นไป แบบนี้ จากนั้นก็กลับด้านกระดาษ จะได้กระดาษในลักษณะนี้นะ ต่อไปขั้นตอนที่ 6 ก็ใช้มือสอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้ แล้วก็พับกระดาษด้านบนลงมา จากนั้นก็พับขอบส่วนนี้เข้ามา ก็จะได้ปลายแหลมแบบนี้นะ ส่วนอีกด้านก็ทำเหมือนกันเลย พับด้านบนกระดาษลงมา แล้วก็พับด้านข้างเข้าไป ส่วนนี้เราจะทำเป็นรูปหัวใจนะ แล้วก็พับปลายแหลมด้านบนลงมาเล็กน้อย ต่อไปก็กลับด้านกระดาษ ขั้นตอนที่ 7 ให้พับขอบด้านข้างเข้ามา ให้พับเข้ามาแบบเดียวกันทั้งสองด้านเลย ก็จะได้กระดาษในลักษณะนี้ จากนั้นให้พับขอบด้านล่างขึ้นไป ให้ถึงขอบด้านบนพอดี เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย พับซองจดหมายรูปหัวใจง่ายๆ จะติดกาวตรงขอบก็ได้นะ แล้วก็ใส่การ์ดเข้าไปตกแต่งให้สวยงาม ซองจดหมายมีรูปหัวใจทำง่ายๆ ลองไปทำดูได้นะ